ใครที่กำลังอยากจะฝึกวิธีการเจาะสาบโปโลประกอบปกเสื้อนะคะ ที่เป็นปกโปโล รอติดตามนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดต่อคลิปอยู่ ปกโปโลเย็บไม่ยาก แต่ว่าสำหรับมือใหม่เองก็ยากๆนิดนึง ต้องใช้วิธีการฝึกนะคะ ค่อยๆทำไป ตัวนี้สามารถใส่กระดุมได้ 3 จุดเลยนะคะ พี่อารียังไม่ได้เย็บ ร่องนะคะ ยังไม่ได้เย็บรังดุม ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราก็เย็บยึดเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือข้างใน ช่วงด้านตำแหน่งนี้นะคะ เราเรียกว่าการดามแถบเนาะ หรือเย็บแบบกุ้นนะคะ หรือไม่ก็เขาเรียกว่าดามคอหลัง ดามคอหลัง แต่ว่าอันนี้เรามารอบคอเลยนะ ดามรอบคอ ไม่ยากและไม่ง่าย นะคะ มือใหม่อาจจะค่อยๆทำไปนะคะ ใช้เข็มหมุดใช้อะไรใช้ความใจเย็นนิดนึงในการทำนะคะ ไม่ใจร้อนเนาะ เดี๋ยวยังไงพี่อารีกำลังตัดต่อนะคะ เดี๋ยวจะรีบเอาลงให้พี่น้องได้ฝึกทำตามเลยเนาะ อันนี้คือวิธีการ เจาะสาบและประกอบปกคอเสื้อ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของพี่อารีนะคะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปเต็มนะคะ